โอ้ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไหนบอก9 โมงไง
ทำไมก็ไม่มาช้าครับ
แกรีบเปล่าลูก
เขาเลื่อนเวลา
ให้เหรอ
เลือก
เวลา
เวลาเที่ยว
ไหมเป็นได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ป้าหน่อยป้าเขา
ป้ามาไกล
ไม่ค่อยมาค่ะ
พูดเสร็จแล้วลูก ไปขายเลยไหมล่ะ แต่เขาก็อยากส่ง
ได้ครับได้
ได้ถ่ายรูปคู่ได้ไหม
เมื่อคืนถึงค้อนโดกี่โมงอะคะแก
ได
ประมาณ 5 ทุ่มครับ
อ๋อพอกันเลยอะรถติดมากเมื่อคืนนะ
วันนี้ฟิตเนสอย่างเดียว
เดี๋ยวออกไปเรียนด้วยครับ
ไม่หมายถึงมาที่ตรงนี้ที่ฟิตเนสใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปเรียนก็ ไป งานกัน
เดี๋ยวนี้ใส่เกงวอร์มมาเลยนะ
หน้าใสอะนะ
นี่ครับได้หน่อยเก่งวอร์มไปเรียนเนี่ยฮะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวเจ๊อ้อมารับปะครับแก
ได้ครับ
งลงล็อบบี้เนาะ
ครับพี่ครับ
เดี๋ยวรอมา
ได้ครับได้ครับ
กล้องไหน
กล้องไหน
แน่
กล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งได้ไหม หนึ่งสอง
ครับ
ถ่ายให้คนนี้ถ่ายคนนี้
ไปกันถ่าย
เอาไอแพดเขาก็ได้โอเค
อ๋อเออเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกงแป๊บนึง
ได้ได้ได้
ไม่เคยมา
นะ
ไอ้กล้องนี้ไอ้กล้องนี้จ้ะ
รูปหนึ่งหนึ่ง
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะอ่ะหนึ่งสองสามโอเค
ไม่ใช่บีบีแล้วเหรอ ลงเที่ยงครับ
เออลืมถามว่าเอมนี่ไปกี่โมง
ถามว่าอะไรนะ
แดนเย็นนี้ไปกี่โมงครับ
งานน่าจะประมาณ6 โมงครับ
อ๋อลืมว่ามีงาน
ไอ้หมวกที่หมวกน่ารักหมวกเคเอมาทำกี่สีวะเนี่ย
หมวกนะอ๋อ โอ้ยหมวกเข้ากับกางเกงหมวกสวยนะ
เอ้ย แกเพิ่งเห็นหมวกสวยนะ
หมวกสวย
มีกี่สีเนี่ย
มีเกือบทุกสีเลยฮะ
โอ้
เกิด
อยากระบาย
เข้ากับกางเกงใช่ไหม
เฮ้ยสีนี้สวยอ่ะ
รองเท้าเข้าหมด
เออ สรุปมีทุกสีจริงนะ
อืม
7 สี 7 วัน รถก็ไม่มาเอ้ยไม่ใช่รถลิฟต์ก็ไม่มาที
รถลิฟต์
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ